หนึ่ง
อ่าสวัสดีครับนะนะวันนี้ครับ มาแคมปิ้งตกปลาครับนี่ครับ ส่งผลงานเหยื่อฝุ่นครับ เรามาดูผลงานครับ อันนี้ครับ กางเต็นท์นะครับแคมปิ้ง หนึ่งวันหนึ่งคืน พามาชมผลงานครับผม นี่ครับผมผลงาน ได้เท่านี้ครับได้ปลานิลมาห้าหางครับ นอกนั้นมีแต่ปลาสร้อยครับผม นี่ครับ ปลานิลไซส์สวย ผลงาน นี่ครับ ผลงาน เหยื่อฝุ่นนักล่าครับผม ฝากติดตามมาด้วยครับ ขอบคุณครับผม